เดี๋ยวพอดีวังหันเน็ตสะดุดครับ นะคุยกับผู้ใหญ่ไกลเลยโน่คนไป คนใส่เน็ตหลายครับเน็ตสะดุด เออ คนไปลงทะเบียนหลายวันในเน็ตสะดุดอ้าวตอนนี้กลับเข้าสู่สภาวะปกติกับ คุยนอกสังเวียนสัญจร บุกค่ายเกียรติธงยศนะมาดูการฟิตซ้อมของ น้องแพนเค้กเกียรติธงยศซึ่งจะมีรายการชกวันที่สาม มีนาคมอยู่เมกะไฟนะเจอกับ เสน่ห์จันทร์กำนันเชษฐ์เมืองชนอ้าวเดี๋ยวตามผมมาเบิ่งการฟิตซ้อมเลยนี่ครับ หลังจากเน็ตสะดุดว่างันเอาผู้ใหญ่สวัสดีครั้งหนึ่งครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับนี่คือผู้ใหญ่ไก่เรนู เจ้าของสีเสือ เกียรติธงยศ อ่านี่ค่ายดังแห่งนครพนม ดาบบอย
สวัสดีครับ
นครพนมครับพ่อของแพนเค้กนี่ผู้ดูแลค่ายมวยเป็นทั้งเทรนเนอร์เป็นทั้งโค้ช อ่าตอนนี้คุมซ้อมเมื่อสักกี้เอ่อว่างหันคุยคุยข้างเกี่ยวกับ เงินมาจำมือหนึ่งเนาะเอ่อมาจำมือหนึ่งระหว่างแพนเค้กกับเสน่ห์จันทร์ ไผ่ซกบ่ได้คือเงินมือนี่รีบเลยมันมา เนาะอ้าวพี่น้องฝากติดตามเลยแพนเค้กเกียรติธงยศครับเดี๋ยวดูบนเวทีเลยนี่การซ้อม
บังกันต้อง บังกันต้อง เออแค่นั้นแหละไม่ต้องล้น
อายุปล่อยๆหลายไปไหนก็ไอ้น้ำหนักปล่อยๆไหม
น้ำหนักเขาปล่อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปดกิโล แต่ว่าคุ้มนี่คือสี่สิบเจ็ด
สี่สิบหก
อืม ประมาณสี่หกเนาะ อืม
เขาขอชกสี่สิบเจ็ด
ชกสี่สิบเจ็ดเนาะ อ้าวเดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นไปชัดๆเลยไม่ต้องคาดเสียกเลย เออ นี่ครับ การฟิตซ้อมของแพนเค้ก ซึ่งจะมีรายการชกวันที่สามมีนาคมกับเสน่ห์จันทร์กำนันเชษฐ์เมืองชน คางละเท่าไหร่ก็กะว่า
เบื้องต้นสี่แสน
เมืองต้นสี่แสน
ข้างละสองแสน ข้างละสองแสนสี่แสนแต่ว่าถึงมือนี่
แต่ว่าขานอกพวกเดียวเนาะ
ถึงมือนี่ก็บ่แน่คือกัน
โบแน่
มันก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
ครับ
เพราะว่าพอใหญ่ไกลเราก็ไปสู่อยู่แล้ว อาจจะข้างละห้าแสนก็ได้บ่ฮู้คือกัน
ครับ ผมผมเคยเห็นแต่ หน้าจอตู้ค่ายเกียรติธงยศแต่ว่าโมนี่เห็นตัวจริง ผู้ใหญ่ไกลเรนู
เบอร์หนึ่ง
ของแท้
เบอร์หนึ่งนครพนม
เบอร์หนึ่งนครพนม
<laughs>
เออ เป็น ผู้นำท้องที่นักพัฒนาครับส่งเสริมกีฬามวยไทย ถือว่าหนึ่งเดียวของนครพนมละตอนนี้เนาะเออเพราะว่าเท่าที่ผมติดตามนี่ในจังหวัดนครพนมนี่ ค่ายมวยสิบุค่อยมี
ค่ายนี่ก็ถือว่า
จะมีของไอ้ มอทัศนัยนี่อยู่ไสก็ผู้ใหญ่
นคร
นครพนมบ่
ศรีสงครามอำเภอศรีสงคราม
ศรีสงครามเนาะโอ้โห มอทัศนัยสิงห์ปาปากน้อยแล้วก็มีค่ายเกียรติธงยศสามค่ายที่เหลืออยู่ ของจังหวัดนครพนม อายุจักปีกับลูกสาวแม่แพนเค้กนี่
สิบสี่ครับสิบสี่
สิบสี่เนาะ
มสองโอ้ระวังระวัง
โอ้
สิบสี่ปีมสอง
มสอง
แม่น ชกมาหลายชกมาฮักมาสามปีสามปี
สามปี ผมคิดว่าบ่
เป็นมวยใหม่มวยใหม่
บ่โดนเนี่ยเดี๋ยวเจ้าน้อยนี่อาจจะไปโชคเวทีนานาชาติรังสิตเห็นว่าของเสียโบดเขาจัดประจำเนาะผู้ใหญ่เนาะเคยได้ยินข่าวว่าเอ่อส่วนมากมวยไม่ยิ่งจะมีพื้นที่ตรงนั้นเนาะ
ครับ ครับ
เออ
แต่เขาตีใช้ก็ได้พอจะมีเดิมพันในเขา
เออ
หลักๆเขาเก็บมวย
ครับ
เดิมพัน
ฝากโปรโมเตอร์ด้วยพี่น้องเด้อถ้าติดต่อแพนเค้กให้ติดต่อ
ผู้ใหญ่ไกล
ผู้ใหญ่ไกลโดยตรง
เลยเลย
ผู้ใหญ่บอกหมายเลขโทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง
ยับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ผู้ใหญ่ไก่เรนูครับ
อย่าไปติดต่อในหนาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใหญ่บ่ฮู้นี่ผู้ใหญ่บ่ไปเด้ นี่ผมให้เบิ่งการฟิตซ้อมของแพนเค้กครับ โอ้ซ้อมแสดงว่าซ้อมตลอดเนาะบ่บ่บ่อ้วนเนาะ
ครับซ้อมเรื่อยๆครับ
ซ้อมตลอดครับดูดูดู เนื้อตัวนักมวยแล้วถือว่าบ่ธรรมดาเอา เดี๋ยว มาเดี๋ยวผู้ใหญ่พาไปเบิ่งข้างในเนี่ยมาข้างในนี่ผมบอกว่าค่ายเกียรติธงยศนี่ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานนะระดับบอกว่าระดับเมืองกรุงนี่อายเลยแหละ เอาเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ดาบบอยพาไปเบิ่งครับนี่นี่เป็นห้องห้องนักมวยเด้อพี่น้องเด้อ
ตารางซ้อม
อ่านี่ ตารางสอบ
ตารางซ้อม
อ้าวนี่คือ ต้องบอกว่าบ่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 น้อยหนาค่ายมวยในกรุงเทพครับนี่คือตารางการซ้อมว่าไผมีรายการชก นะเพื่อจะขึ้นป้ายไว้เบิดครับต้องบอกว่ามาตรฐานเดียวกับ